Pattaraporn INTANIN รหัสนิสิต หกห้าสองหนึ่งหกศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการจำแนกหมวดหมู่สัตว์ค่ะ ยกตัวอย่างมาสองหัวข้อค่ะ ก็คือสมมาตรร่างกายแล้วก็การเป็นปล้องค่ะ เริ่มที่สมมาตรร่างกายนะคะ สมมาตรร่างกายก็มีสามทั้งหมดสามหัวข้อค่ะ ก็คือ หนึ่ง สมมาตรตามรัศมีค่ะ สมมาตรตามรัศมีก็จะแบ่งตามแนวยาวของร่างกายสัตว์ค่ะ ก็คือเป็นสมมาตรเป็นสัตว์ที่เป็นรูปทรงกรวย กระบอก หรือว่าเป็นรูปจานค่ะ ยกตัวอย่างสัตว์ก็คือไฮดราหรือว่าแมงกะพรุนค่ะ สองนะคะก็คือสมมาตรครึ่งซีกค่ะ สมมาตรครึ่งซีกก็เป็นสมมาตรของสัตว์ที่ลากผ่านเส้นกลางลำตัวได้เพียงเส้นเดียวค่ะ ซ้ายขวาเท่ากันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นพวกไส้เดือน หอย หรือว่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังค่ะ สามก็คืออสมมาตรค่ะ อสมมาตรก็คือไม่สามารถแบ่งร่างกายได้เป็นสองส่วนค่ะ เช่นพวกฟองน้ำค่ะ ต่อไปนะคะ การเป็นปล้อง การเป็นปล้องก็จะแบ่งเป็นสองหัวข้อค่ะ ก็คือ หนึ่ง non-metameric ค่ะ ก็คือเนื้อเยื่อชั้นกลางเนี่ยจะไม่มีปล้องค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นปล้องเฉพาะเนื้อเยื่อชั้นนอก ปล้องที่เกิดที่ลำตัวไม่ได้เกิดทั้งตลอดทั้งตัวค่ะ เช่นพวกหนอนตัวกลม พยาธิตัวตืดค่ะ สองก็คือ metameric segmentation ค่ะ แบ่งเป็นข้อปล้องอย่างแท้จริง โดยเกิดตลอดลำตัวค่ะ ปล้องข้อปล้องก็จะเกิดตลอดลำตัวเลย แล้วก็ปล้องเนี่ยเกิดจากเนื้อเยื่อชั้นกลาง ทำให้เนื้อเยื่อชั้นอื่นๆเนี่ยเป็นปล้องตามไปด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นพวกไส้เดือน กุ้ง แล้วก็ปู แล้วก็สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังค่ะ ขอบคุณค่ะ